สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเฟิร์นในวิชา Math อีกแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมารีวิว numbers 21 to 30 เราจะมาทบทวนเลข 21 ถึง 30 กันมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ แรกๆค่ะเด็กๆ คือเลขอะไรเอ่ย Repeat after me 21 มีเลข 2 กับ 1 ใช่ไหมคะ 21 มีเลข 2 กับ 1 and next number 22 มีเลข 2 กับ 2 and next number 23 มีเลข 2 กับ 3 and next number 24 มีเลข 2 กับ 4 and next number 25 มีเลข 2 กับ 5 and next number 26 มีเลข 2 กับ 6 and next number 27 มีเลข 2 กับ 7 and next number 28 มีเลข 2 กับ 8 and next number 29 มีเลข 2 กับ 9 and the last one is number 30 มีเลข 3 กับ 0 ทุกเลขที่เราเรียนผ่านไปนะคะ เราได้เคยดู how to write ไปแล้ว ดูวิธีการเขียนไปแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เลยพาเด็กๆมาทบทวนการออกเสียงนะคะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือกันนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ทบทวนเลข 21 ถึง 30 แล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำในหนังสือกันนะคะเด็กๆ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Math Book 3 หนังสือ Math Book เล่มที่ 3 ค่ะเด็กๆ แล้วเปิดไปที่หน้า 9 เลยค่ะ Open your book to page 9 หน้า 9 ค่ะเด็กๆ นี่หน้า 9 จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทำ2ข้อนะคะเด็กๆ เป็นการทบทวนเพราะว่าเราเรียนมาหลายสัปดาห์แล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ Let's revise numbers 21 to 30. Let's revise numbers 21 to 30 เป็นการทบทวนเลข 21 ถึง 30 นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่ direction นะคะเด็กๆ เขาบอกว่า count and write the numbers. One more time. Count and write the numbers. Count แปลว่า นับ Write คือเขียนให้เด็กๆนับรูปภาพแต่ละข้อแล้วก็เขียนจำนวนลงไป เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันข้อที่เป็นโดนัทข้อแรกดีกว่า And let's count together. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 and 25. How many donuts are there? 25. มีโดนัทจำนวน 25 ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็ write number 25 in the box. 25 จะมีเลข 2 กับ 5 นั่นเองค่ะเด็กๆ เขียนลงไปเลย ต่อไปอีกหนึ่งข้อ เป็นข้อเจลลี่ละกัน เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนับข้อนี้อีกหนึ่งข้อนะคะเด็กๆ And let's count together. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 and 24. Write number 24 in the box. 24 has 2 and 4. เลข 24 จะมีเลข 2 แล้วก็เลข 4 เขียนลงไปเลยค่ะเด็กๆ ส่วนข้อที่เหลือ milk cookie pudding and candy ให้เด็กๆทำด้วยตนเอง ต่อไปมาดูด้านล่างค่ะเด็กๆ เดี๋ยวด้านล่างเราจะทำพร้อมกันนะคะ ด้านล่างด้านล่างเขาบอกว่า What numbers are bigger than 25 but smaller than 30? Write two of them in the box. เขาบอกว่าเลขอะไรนะที่ bigger bigger แปลว่ามากกว่า มากกว่า 25 จำไว้นะ เงื่อนไขข้อแรกคือเลขที่เราจะต้องเขียนลงไป จะต้องมากกว่า 25 but smaller than 30 แต่ smaller แปลว่าน้อยกว่า แต่จะต้องน้อยกว่าเลข 30 เด็กๆลองคิดสิคะว่ามีเลขอะไรบ้าง ที่มากกว่า 25 แต่น้อยกว่า 30 ให้คิดมา 2 จำนวน แล้ว write them in the box เขียนลงไปเลยค่ะเด็กๆ อันนี้ให้คิดเองนะ เพราะว่าคำตอบแต่ละคนจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ มากกว่า 25 แต่ว่าน้อยกว่า 30 ค่ะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเด็กๆเปิดอีกหนึ่งเล่มเลยนะคะเด็กๆ อีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้เลย หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Math Activity Book 3 เป็นเล่ม Activity Book เล่มที่ 3 and then open your book to page 9 หน้าเดิมค่ะ หน้าที่ 9 เหมือนเดิมเลย เป็นเรื่องเดิมเลยนั่นก็คือ Let's revise number 21 to 30 ต่อไปเรามาดูคำสั่งกันนะคะเด็กๆ ว่าเขาให้เด็กๆเนี่ยทำอะไรบ้าง คำสั่งบอกว่า count and write the numbers. Count and write the numbers. Color the party hats with number bigger than 25 เขาให้เด็กๆนับจำนวนในแต่ละข้อ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วเขียนลงไปในหมวกปาร์ตี้แบบนี้ หลังจากนั้นค่อยระบายสีนะคะเด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะเด็กๆ ภาพแรกค่ะเด็กๆ อ่ะนับช่วยกันนะคะ one two three four five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. Write number 24 in the party hat. เขียนเลข 24 ลงไปในหมวกได้เลยค่ะเด็กๆ 24 มีเลข 2 กับ 4 ต่อไปข้อต่อไปค่ะเป็นพาย เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่ค่ะเด็กๆ one two three four five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 and 26. Write number 26 in the party hat. เขียนเลข 26 ลงไปได้เลยค่ะเด็กๆ 26 has 2 and 6 26 มีเลข 2 กับ 6 นั่นเอง ต่อไปข้อต่อไปค่ะเด็กๆ เดี๋ยวช่วยกันนับนะคะ one two three four five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 and 27. Write number 27 in the party hat. And 27 has 2 and 7. 27 มีเลข 2 กับ 7 ข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ เป็นไอศครีม เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ one two three four five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 and 23. Write number 23.
23 has 2 and 3 23 มีเลข 2 กับ 3 อ่ะ เดี๋ยวเรามาทวนอีกหนึ่งรอบ ข้อแรก number 24 and next number 26 and next number 27 and the last one number 23 แต่ว่าคำสั่งเขาไม่ได้ให้เราทำแค่นี้ใช่ไหมคะ คำสั่งบอกว่าเมื่อเด็กๆนับเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีหมวกที่มีเลข bigger bigger แปลว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่า ให้เด็กๆระบายสีหมวกที่มีค่ามากกว่า 25 เอมีเลขอะไรบ้างคะที่เรานับไปเนี่ยที่มากกว่า 25 มี 26 and 27 ฉะนั้น 2 ข้อนี้ให้เด็กๆระบายหมวก 2 ข้อนี้ เพราะว่า 26 and 27 bigger than 25 ถูกต้องไหมคะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวดูด้านล่างนะคะเด็กๆ ด้านล่าง ด้านล่างเขาบอกว่าให้เด็กๆ เขาบอกว่า Anne นี่คนนี้เขาชื่อ Anne has 10 cards then have number 21 to 30 เขาบอกว่าแอนเนี่ยมีการ์ดอยู่ทั้งหมดกี่ใบคะ 10 cards มีอยู่ 10 ใบ โดยการ์ดของเขาจะมีตั้งแต่หมายเลข 21 ถึง 30 แต่เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่ามันมีตัวเลขที่หายไป เขาเลยบอกว่าให้เด็กๆ What are the missing numbers right ให้เด็กๆดูที่การ์ดของแอนทั้ง 10 ใบนี้ว่า มีการ์ดหมายเลขอะไรบ้างที่หายไป เออ่ะเรามาช่วยกันทำนะคะเด็กๆ หมายเลขเริ่มจาก the first one is number 21 มีไหมเอ่ย ไม่มีแสดงว่า การ์ดเลข 21 หายไปให้เด็กๆ write number 21 and next 21 แล้ว 21 and next number 22 เอเลข 22 มีไหมเอ่ย มีอยู่แล้ว ฉะนั้นเราต้องเขียนไหมคะ ไม่ต้องเขียน and next 23 23 มีไหมเอ่ย นี่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเขียน and next 24 มีการ์ด number 24 ไหมเอ่ย ไม่มีแสดงว่ามันหายไป and write number 24 and next 25 มี number 25 ไหมเอ่ย นี่มีอยู่ ฉะนั้นไม่ต้องเขียน and next number 26 มีการ์ด number 26 ไหมคะเด็กๆ มีไหมเอ่ย ไม่มี ฉะนั้น write number 26 and next 27 มีการ์ด number 27 ไหมเอ่ย ไม่มี ฉะนั้น write number 27 and next 28 มีการ์ด number 28 ไหมเอ่ย นี่มีอยู่แล้ว แสดงว่าไม่หายไม่ต้องเขียน And next number 29 มีการ์ด number 29 ไหมเอ่ย ไม่มี เราก็ write number 29 and the last one number 30 มีการ์ด number 30 ไหมเอ่ย 30 มีไหมคะ มี ฉะนั้นไม่ต้องเขียน อย่าลืมกลับไประบายสีนะคะ รูปทั้งหมดระบายได้ แต่ว่าหมวกเราจะระบายแค่เฉพาะเลข 26 and 27 วันนี้ฝากไว้ 2 หน้า แล้วก็อย่าลืมทบทวน number 21 to 30 21 ถึง 30 นะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย